สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจเกษตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาคุยกับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจด้านการเกษตรนะครับ ในส่วนของการเลือกกิ่งฝรั่งที่เราจะนำมาเสียบยอดเนี่ยว่าจะเราจะเลือกกิ่งฝรั่งแบบไหนดี แล้วก็เมื่อมีการเลือกกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของ การเสียบกิ่งฝรั่งนะครับ ว่ามีวิธีการในการเสียบแบบไหนบ้าง มีข้อดีแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันก็คือการเลือกกิ่งฝรั่งนะครับที่เราจะนำมา เสียบยอดนะครับ โดยการเปลี่ยนฝรั่งพันธุ์ดีนะครับ กับ ต้นฝรั่งที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ จะมีการเลือกยอดแบบไหนนะครับ ในการที่เราจะนำมาเสียบยอดฝรั่งครับ การเสียบยอดเนี่ยจะเป็นการเสียบยอดของต้นตอที่มีอยู่แล้วนะครับ เราปลูกไว้แล้วนะครับ เป็นการเสียบยอดกลางแจ้ง ผมขอใช้คำว่าเสียบยอดกลางแจ้งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นต้นตอเป็นการเปลี่ยนยอดของต้นตอที่ เราปลูกไว้แล้วนะครับ ในการเลือกกิ่งเนี่ยผมก็มีข้อมูลของการเลือกกิ่งอยู่ สามสี่ แบบด้วยกันนะครับ ที่จะนำมาคุยกันในวันนี้นะครับ กิ่งแบบแรกก็คือกิ่งแบบ เป็นกิ่งสีน้ำตาลนะครับ กิ่งแบบนี้นะครับที่เราจะนำมาเปลี่ยนยอดฝรั่งเนี่ย นะครับ เป็นกิ่งสีน้ำตาลเนี่ย จะมีข้อดีคือว่าเขาจะมีอัตราเวลาเรานำไปเรานำไปเสียบยอดแล้วเนี่ย อัตราการคายน้ำของเขาเนี่ยจะน้อยน้อยกว่ากิ่งประเภทอื่นนะครับ แล้วก็ อัตราการติดเนี่ยก็ถือว่าติดดีพอสมควรนะครับสำหรับกิ่งที่เป็นกิ่งสีน้ำตาล แต่ว่าข้อเสียของกิ่งสีน้ำตาลคือว่า เขาจะแตกแตกยอดช้า เวลาเรานำกิ่งแบบนี้ไปเปลี่ยนยอดฝรั่งเนี่ยจะทำให้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า จะแตกจะแตกตาช้านะครับ กิ่งแบบกิ่งสีน้ำตาลเนี่ย กิ่งแบบที่สองนะครับ ตามภาพเนี่ยก็จะเป็นกิ่งแบบสีน้ำตาลปนเขียว กิ่งแบบนี้ จะมีข้อดีคือว่าอัตราการติดนี่สูงพอสมควรนะครับสำหรับกิ่งแบบนี้ แต่ว่าอัตราการคายน้ำหรือการสูญเสียน้ำในในการที่เวลาเราไปเสียบแล้วนี่ อัตราการสูญเสียน้ำเนี่ย จะสูญเสียน้ำมากกว่ากิ่งที่เป็นกิ่งสีน้ำตาล ก็คือว่าถ้าในระยะเวลาสั้นเนี่ย กิ่งน้ำตาลปนเขียวเนี่ย ถ้าติดก็คือจะติดดีกว่ากิ่งสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าถ้าในระยะยาวนะครับ ถ้าหลายวันแล้วไม่ติดประมาณสัก สี่สิบ วันขึ้นไปเนี่ยกิ่งสีน้ำตาลเนี่ยจะติดดีกว่ากิ่งสีน้ำตาลปนเขียว เนื่องจากว่าอัตราการคายน้ำ ของกิ่งสีน้ำตาลปนเขียวเนี่ยจะมากกว่ากิ่งสีน้ำตาลครับ ต่อมาตามภาพเลยครับจะเป็นกิ่งฝรั่งที่เป็นกิ่งสีเขียว ซึ่งกิ่งลักษณะเนี่ย จะมีอัตราการติดที่ดีพอๆกับกิ่งสีน้ำตาลปนเขียวนะครับ และการแตกยอดเนี่ยเมื่อติดดีแล้วจะแตกยอดได้เร็วครับ อัตราการติดดี แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าอัตราการคายน้ำเนี่ยจะสูงกว่ากิ่งสีน้ำตาล ถ้าเทียบกับกิ่งสีน้ำตาลปนเขียวจะมีอัตราการคายน้ำที่ พอๆกันนะครับ แล้ว ติดเนี่ย ก็จะ เท่าๆกันหรือว่าไล่เลี่ยกันเลยนะครับกับกับกิ่งสีน้ำตาลปนเขียว ต่อมานะครับเป็นกิ่งอ่อนนะครับกิ่งอ่อนตามภาพนี้ก็คือกิ่งที่นับคู่ใบจากยอดลงมาเนี่ยประมาณทักสามคู่ใบเนี่ยผมจะเรียกว่ากิ่งอ่อนนะครับกิ่งแบบนี้ผมไม่แนะนำให้นำมาเสียบยอดกลางแจ้งนะครับเนื่องจากว่าอัตราการคายน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงกว่ากิ่งประเภทอื่นๆนะครับสูงกว่ากิ่งสีน้ำตาลกิ่งสีน้ำตาลปนเขียวแล้วก็กิ่งสีเขียวเนี่ย กิ่งอ่อนเนี่ยจะมีอัตราการคายน้ำสูงเนื่องจากว่ายอดของเขาเนี่ยมีน้ำเยอะกว่ากิ่งประเภทอื่นๆทำให้เวลาเรานำมาเสียบเนี่ยเมื่อโดนแดดเนี่ยอัตราการคายน้ำจะสูงมากไม่ไม่ว่าจะ เสียบด้วยการพันพาราฟิล์มหรือว่าการใช้เทปพันกิ่งเนี่ยอัตราการคายน้ำของเขาเนี่ยจะสูงกว่ากิ่งทั้งสามแบบที่ผมได้นำเรียนกับทุกท่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออัตราการคายน้ำของกิ่งอ่อนแบบนี้สูงก็จะทำให้ เนื้อเยื่อเจริญของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญได้นะเนื่องจากว่าสูญเสียน้ำทำให้กิ่งแบบนี้เนื้อเยื่อของเขาไม่สามารถที่จะเจริญติดกันกับกิ่งที่อยู่บนต้นตอได้นะครับถ้ากิ่งอ่อนแบบนี้ผมจะแนะนำให้เสียบ กับกิ่งที่เราเพาะเมล็ดไว้แล้วนะครับอยู่ในถุงแล้วก็เรานำพอเสียบเสร็จเนี่ยเราก็นำไปอบ ในถุงนะครับเพื่อให้ ลดการคายน้ำนี่ ถ้าเสียบแบบนี้จะอัตราการติดจะสูงนะครับสำหรับกิ่งอ่อนเมื่อเราทราบแนวทางในการเลือกกิ่งนะครับว่าเราเลือกกิ่งแบบไหนในในการนำมาเสียบนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของ การเลือกต้นที่เราจะนำมาเสียบการเลือกต้นที่เราจะนำมาเสียบเนี่ยก็ขอให้เราเลือกต้นที่สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ก็คือว่า ไม่มีแมลงเจาะลำต้นนะครับรากรากของเขาเนี่ยยังดีนะครับก็ไม่ รากของเขาเนี่ย ยังสามารถหาอาหารได้ดีไม่มีไส้เดือนฝอยมารบกวนนะครับก็ดูได้จากว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติแล้วก็ ใบไม่เหลืองนะครับต้นไม่แคระแกร็นอะไรพวกนี้ก็สามารถนำมาเสียบนำมาเปลี่ยนยอดได้นะครับแต่ว่าถ้าหากต้นไม่สมบูรณ์เนี่ย ในการเปลี่ยนยอดเนี่ยอัตราการติดของยอดที่เรานำมาเสียบเนี่ยก็จะมีน้อยเนื่องจากว่าเมื่อกิ่งไม่สมบูรณ์เนี่ย เนื้อเยื่อเจริญก็จะเจริญช้านะครับทำให้ ยอดที่นำมาเสียบเนี่ย แห้งตายไปก่อนที่เนื้อเยื่อเจริญจะติดกัน อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับเมื่อเรารู้ถึงเทคนิคในการที่จะเลือกยอดแบบไหนดีในการนำมาเสียบยอดฝรั่งแล้วก็ในการเลือกต้นนะว่าเราเลือกต้นแบบไหนถึงจะนำมาเปลี่ยนยอดได้นะครับ เราก็มาดูวิธีการเสียบยอดฝรั่งกันเลยนะครับว่าโดยทั่วไปเขามีการใช้วิธีการไหนบ้างในการเสียบยอดฝรั่งครับ วิธีการแรกนะครับก็คือวิธีการเสียบลิ่มตามภาพเลยนะครับ วิธีการเสียบลิ่มเนี่ยเมื่อเราได้กิ่งที่เป็นกิ่งที่เราจะนำมาเปลี่ยนยอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องปาดแผลออกนะครับในการปาดแผลเนี่ยเราก็ต้องปาดแผลทั้งสองข้างให้เท่าๆกันนะครับให้ เท่ากันให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่า เเวลาเสียบเนี่ยผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะได้สัมผัสกับเนื้อเยื่อเจริญของกิ่งที่ เป็นกิ่งบนต้นตอได้มากที่สุดครับ เมื่อปาดแผลแบบนี้ได้แล้วนะครับ ย้ำว่านะครับมีดที่ใช้ในการปาดแผลเนี่ย ต้องคมแล้วก็สะอาดนะครับไม่ถ้าไม่คมเนี่ยจะมีปัญหาว่า ถ้าหากผิวของแผลไม่เรียบแล้วเนี่ยอัตราการติดเนี่ยก็จะลดน้อยลงเนื่องจากว่าอัตราการแนบสนิทของเนื้อเยื่อเจริญของเขาเนี่ยจะมีน้อยแล้วก็มีช่องอากาศที่จะทำให้ เนื้อเยื่อเจริญของเขาเนี่ย ติดกันยากมาดูข้อดีและข้อเสียของวิธีการเสียบลิ่มกันเลยนะครับ ข้อดีของวิธีการเสียบลิ่มก็คือว่าแผลของเขาเนี่ยที่เสียบที่เสียบลงไปเนี่ยนะครับตามภาพนี้ แผลของเขาเนี่ยผิวสัมผัสทั้งสองข้างนี้จะแน่นนะครับเพราะว่ากิ่งที่เราต้องการนำมาเปลี่ยนยอดเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ครับเวลาเราพันแผลไปเนี่ย แผลจะแนบแนบสนิทแล้วก็แน่นมากนะครับตอนนี้ ข้อดีข้อที่สองก็คือว่าเมื่อโตแล้วเนี่ยแผลที่เราเสียบกิ่งแบบนี้จะหักยากนะครับจะจะมีอัตราความเสียหายเนื่องจากการโดนลมพัดหรือโดนอะไรก็ตามนะครับ มีความเสียหายน้อยกว่าการเสียบยอดโดยแบบอื่นนะครับเนื่องจากว่าแผลที่เราเสียบมันอยู่ตรงกลางแล้วก็มีความแน่นกระชับนะครับทำให้เวลาโดนลมหรือโดนอะไรเนี่ย ตรงแผลนี่จะมีความเหนียวแล้วก็หักยากนะครับ มาดูข้อเสียของวิธีการเสียบลิ่มกันเลยนะครับข้อเสียก็คือว่ามีเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือว่า ในการปาดแผลเนี่ยเราต้องใช้มีดที่มีความคมแล้วก็สะอาดนะครับ เพราะว่าเราปาดแผลเนี่ย เราต้องปาดแผลให้เรียบแล้วก็แผลทั้งสองข้างเนี่ยมีความหนาและความยาวในการปาดลงเนี่ยให้ไล่เลี่ยกันเนื่องจากว่า ถ้าเราไปเสียบลงกิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนยอดแล้วเนี่ย ถ้าหากแผลด้านหนึ่งสั้นแผลด้านหนึ่งยาวนะครับก็จะทำให้ กิ่งเนี่ยเกิดช่องว่างระหว่าง กิ่งที่เป็นต้นตอกับกิ่งที่เรานำมาเปลี่ยนยอดทำให้ อัตราการติดนี่ลดน้อยลงครับ วิธีต่อไปนะครับตามภาพเนี่ยจะเรียกว่าวิธีการเสียบข้างภาพแรกนะครับจะเป็นการปาดแผลของกิ่งที่บนต้นตอที่เราต้องการเปลี่ยนยอดครับเวลาปาดแผลเนี่ยเราจะปาดแผล ลงข้างใดข้างหนึ่งของกิ่งครับไม่ได้ผ่าตรงกลางนะครับก็คือการเสียบลิ่มจะผ่าตรงกลางแต่ว่าการเสียบข้างเนี่ย จะปาดแผลด้านใดด้านหนึ่งของกิ่งนะครับตามภาพเนี่ย ปาดลงแล้วก็ ตัดแผลนิด ครับ การปาดแผลเนี่ยก็จะปาดตามภาพแบบนี้เลย ครับต่อมาก็จะเป็นกิ่งที่เราจะนำมา เสียบข้างเราก็ต้องปาดแผลแบบนี้นะครับแผลเนี่ยแผลด้านหนึ่งเราก็ต้องปาดให้ยาวแล้วก็ด้านหนึ่งให้ปาดให้สั้นนะครับ ภาพต่อมาก็คือจะเป็นภาพของ การนำการนำมาเสียบครับนำมาเสียบเราก็จะเสียบในลักษณะนี้นะครับ ที่ เรียกว่าการเสียบข้างฝรั่งตัวนี้ วิธีนี้จะเป็นการเสียบยอดฝรั่งแบบเสียบข้าง มาดูข้อดีข้อเสียของการเสียบยอดฝรั่งแบบเสียบข้างข้อดีของวิธีการเสียบข้างคือว่าผิวสัมผัสของแผลเนี่ย เราจะมองเห็นได้ง่ายนะครับว่าตรงระหว่างเปลือกแล้วก็เนื้อไม้เนี่ยซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ของเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยเราจะมองเห็นได้ง่ายแล้วเวลาประกบกิ่งเข้าไปเนี่ยเราก็จะดูง่ายว่าตรงเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เวลาเราประกบกิ่งเราทำให้เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยอยู่ใกล้กันมากที่สุดซึ่งเพิ่มโอกาสในการ ติดได้เพิ่มมากขึ้นข้อดีข้อที่สองคือว่าเป็นการปาดแผลที่ง่ายเนื่องจากว่า แผลด้านหนึ่งยาวแล้วแผลด้านหนึ่งสั้นจะปาดกิ่งได้ง่ายกว่าวิธีการเสียบริมข้อเสียของวิธีการเสียบยอดฝรั่งแบบเสียบข้างเนี่ยก็คือเมื่อกิ่งที่โตไปแล้วเนี่ย หากโดนลมพัดเนี่ย กิ่งแบบเนี้ย ตรงบริเวณแผลเนี่ยแผลจะปริได้ง่ายกว่าแบบเสียบริมนะครับเนื่องจากว่าเนื้อเยื่อเจริญของเขานี่ติดกันเพียงด้านเดียวนะครับเวลา ลมพัดเนี่ยก็จะทำให้แผลบริเวณนี้ปริแตกได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ดูนะครับว่าเนื้อเยื่อของเขานี่หุ้มกันสนิทพอที่เราจะเอา เทปพันกิ่งออกได้หรือยังต่อมาจะเป็นวิธีการเสียบล็อกนะครับการเสียบล็อกเนี่ยเราก็จะมีการ ปาดแผลของกิ่งที่ของกิ่งที่เราจะนำมา เสียบยอดเนี่ย ก็จะปาดให้ให้มีลักษณะเหมือนการฝานบวบนะครับ ทั้งกิ่งที่เป็นต้นตอแล้วก็กิ่งที่เราเรานำมาเปลี่ยนยอดครับจะปาดในลักษณะเดียวกันเลยแต่ว่าที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาจากการฝานบวบก็คือว่าเราจะมีการผ่าแผลเพิ่มเติมตรงด้านปลายของแผลนะครับทั้งกิ่งที่เรานำมาเสียบยอด แล้วก็กิ่งที่เป็นกิ่งของต้นตอครับภาพแรกจะเป็นการปาดแผลนะครับซึ่งมีการฝานบวบแล้วแล้วก็ปาดแผลลง ตรงนี้นะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพของกิ่งที่เป็นต้นตอภาพต่อมานะครับก็จะมีการ ปาดแผลลงตรงนี้เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นกิ่งที่เรานำมาเสียบยอดครับ เมื่อปาดแผลได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำแผลมามาประกบกันได้เลยครับตามภาพนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของการเสียบยอดฝรั่งแบบเสียบล็อกนะครับ ข้อดีก็คือข้อแรก กิ่งที่นำมาเสียบเนี่ย จะแน่นสนิทกับ ผิวสัมผัสของกิ่งที่เป็นต้นตอนะครับ ก็วิธีนี้ทั้งกิ่งที่เป็นต้นตอแล้วก็กิ่งที่เรานำมาเสียบเนี่ย เมื่อเสียบล็อกเข้าไปเนี่ยการเสียบยอดแบบนี้จะแน่นนะครับเวลาเราปล่อยมือก็ก็ไม่หลุดเวลาเราพันแผลเนี่ยแผลก็จะไม่ค่อยเคลื่อนครับเราก็จะไม่จำเป็นต้องจับให้แน่นๆนะครับเวลาพันแผลก็พันง่ายข้อดีข้อที่สองก็คือว่าเมื่อเขาติดดีแล้วโตขึ้นมาเนี่ยแผลที่แน่นเนี่ยเวลาโดนลมโดนอะไรเนี่ย ก็จะไม่ค่อยปริง่ายครับถ้ามีการเสียบแบบนี้ มาดูข้อดีแล้วก็มาดูข้อเสียกันเลยนะข้อเสียของการเสียบยอดฝรั่งแบบเสียบล็อกเนี่ย ก็คือ ในการปาดแผลเนี่ยจะมีความยากในการปาดแผลเนี่ยมากกว่า การปาดแผลฝรั่งแบบเสียบริมแล้วก็เสียบข้างนะครับซึ่งหากท่านใดใช้วิธีนี้ก็จะต้องมีความ ชำนาญในการเสียบยอดฝรั่งพอสมควรนะครับถึงจะใช้วิธีการนี้ได้แต่ว่า ถ้าใช้ได้เนี่ยอัตราการติดของวิธีการนี้ก็ถือว่า ไล่เลี่ยกันกับวิธีการเสียบริมและเสียบข้างนะครับ ข้อมูลในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจในการเกษตรทุกท่านแล้วก็ผู้ที่รับชมช่องสวนเกษตรวันหยุดในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรร่ำรวยมีเงินทองทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ